คำว่าพระพุทธศาสนาคือสอนให้คนรู้ตื่นเบิกบาน
ครับผม
ถ้าคนเรารู้ตื่นเบิกบานนั่นคือพุทธศาสนาได้อยู่ในจิตของแต่ละคนแล้วเขาก็จะเกิดความอบอุ่นเพราะว่าอย่างนี้เกิดความซาบซึ้งเกิดความประทับใจ เมื่อคุณธรรมสามประการนี้เกิดขึ้น อยู่ที่ไหนก็มีความสุข แต่ไม่มีคุณธรรมประการเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ที่ไหนก็วุ่นวายอยู่ที่ไหนก็ก่อปัญหา แม้จะอยู่บนดาวอังคารก็เหมือนกัน <laughs> ก่อปัญหาทั้งนั้นแต่ถ้าหากว่าทำสมาธิแล้วที่เราเจริญรอยตามหลวงพ่อเนี่ย คุณธรรมสามประการเกิดขึ้นเรียกว่าหนึ่งมีเมตตามีเหตุผลมีความรับผิดชอบสูงและก็ลักษณะท่านก็บอกอยู่ว่าลักษณะพลังจิตเกิดขึ้นเป็นยังไง ท่านก็บอกอีก
อ๋อ ครับผม
หนึ่งมันจะเกิดความแข็งแกร่ง สองเกิดความซาบซึ้ง สามเกิดความมีเมตตามีเหตุผลหนึ่ง ซาบซึ้งแข็งแกร่ง ขาดไปอันหนึ่ง อบอุ่น
อบอุ่น
หนึ่งเกิดความอบอุ่นสองเกิดความซาบซึ้งเกิดความแข็งแกร่งทีนี้พระอาจารย์ก็เลยไปถามหลวงพ่อ ไม่เข้าใจอ่ะ ท่านก็เปรียบเทียบเหมือนเด็ก
ครับผม
เด็กเกิดใหม่ๆเนี่ย มันขาดความอบอุ่นเป็นยังไงร้องไห้ท่านว่าอย่างนี้
อ๋อ
มันร้องไห้งอแงเพราะพ่อแม่อุ้มปั๊บ อบอุ่นแล้วพออบอุ่นแล้วเป็นยังไงซาบซึ้งพอซาบซึ้งแล้วไงก็หลับนั่นคือแข็งแกร่งไม่กลัวใคร แต่ถ้า
ปลอดภัย
ปลอดภัยมันคือแข็งแกร่ง
โอ้ครับผม
ง่ายนิดเดียวโอ้เป็นอย่างนี้เลยเก็ตพูดง่ายๆคือเก็ต
อ๋อ
ถ้าหากว่าวางปั๊บ ขาดความอบอุ่น
ครับผม
มันก็งอแงอีก อุ้มปั๊บอบอุ่นทันทีพออบอุ่นแล้วก็ซาบซึ้งโอ้แม่อยู่กับเราพ่ออยู่กับเรามันก็แข็งแกร่งก็คือมันไม่กลัวใครไม่กลัวภัย
ครับผม
ในที่สุดก็หลับ
ครับผม
ทีนี้เราใช่ว่าจะอยู่กับพ่อแม่ตลอดไปเด็กพอเรียนรู้แล้วก็โตผู้ใหญ่ก็เหมือนพวกเราออกจากพ่อแม่ได้นี่คือเรามีพลังงานแล้ว เพราะนั้นการเรียนสมาธิก็เหมือนกันเมื่อสะสมได้มาก มันจะเกิดความอบอุ่นเกิดความซาบซึ้งเกิดความแข็งแกร่ง เพราะในพระไตรปิฎกจึงให้พระที่จะไปเดินธุดงค์ไปที่ไหนต้องอยู่กับพระผู้ใหญ่5 ปีนั่นคืออบอุ่นซาบซึ้งแข็งแกร่งแล้ว
ครับผม
จากนั้นออกเดินเดี่ยวได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยพรรคพวกเหล่านี้แหละ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เกิดความอบอุ่นเกิดความซาบซึ้งเกิดความแข็งแกร่งอยู่ด้วยกันปฏิบัติธรรมร่วมกันก็เรียกว่าสหธรรมิก มีเพื่อนธรรมะ คุยธรรมะให้กันฟังเพราะนั้นคุณธรรมสามประการและก็ลักษณะพลังจิตที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมาดังที่กล่าวไปแล้ว
สิ่งที่ผมเห็นเรื่องหนึ่งก็คือ <coughs> หลวงพ่อเชี่ยวชาญ เรื่องพลังจิตถึงขั้น คนที่รู้เรื่องก็เข้าใจ คนที่บอกได้ก็เข้าใจแต่คนที่สามารถอุปมาแล้วให้คนอื่นเข้าใจนี่เป็นยอดของคนเข้าใจ
ยอดครับ ยอด
พอบอกว่าสมาธิพลังจิตมันคือความอบอุ่นมันคือความซาบซึ้งมันคือความแข็งแกร่ง มันคือความรู้สึกปลอดภัย
ใช่
มันคือความรู้สึกมั่นใจ พออุปมาเรื่องเด็กได้ผมเข้าใจครับผม
เพราะฉะนั้นจึงไม่กลัวภัยไงทีนี้ถ้าเราสร้างพลังจิตขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เหมือนเรามีความรู้มากๆความรู้มากๆเราไปที่ไหนเราก็ไม่กลัวแล้วเอาอ่านออกเขียนได้ เห็นแล้วก็ไม่ตาบอดบางคนมีตาแต่อ่านไม่ออก
ครับผม
มีหูแต่ฟังไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่า มันยังไม่ได้ศึกษาอีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อบอกว่า ไอ้จิตเนี่ยมีหน้าที่อยู่3อย่าง
ครับผม
1รับอารมณ์ 2เก็บอารมณ์ 3ใช้อารมณ์ อันนี้หลวงพ่อไม่ค่อยเปิดเผยแต่ผมรู้ <laughs> ท่านบอกผม ผมก็เลยมาเปิดเผย